สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงคนเกิดทั้งเจ็ดวันค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ค่อยปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นไกด์ไลน์ได้ เป็นแนวทางได้ ทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีความสุขได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ โดยอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ แล้วก็สุขภาพค่ะ การงานก่อนนะคะ Date Ten of Pentacles Queen of Wands Five of Cups Eight of Pentacles การงานของชาววันจันทร์นะคะ เดือนเมษายนนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ก็ อยู่ในช่วงที่ว่านะคะ ท่านกำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นทำงาน อาศัยความขยัน อาศัยความอดทนนะคะ ปัญหาต่างๆที่ท่านเคยมี ปัญหาต่างๆที่ท่านเคยพบนะคะ มันจะจบจะสิ้นได้ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความขยันนะคะ อาจารย์เชื่อมั่นว่านะคะคนขยันยังไงก็ต้องประสบผลสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ ให้ขยันให้อดทนไว้นะคะสำหรับชาววันจันทร์ เพราะว่ามีไพ่เสียขึ้นมาคือห้าถ้วย ห้าถ้วยนี้คือความเหงาความซบเซานะคะ แต่มีไพ่ดีก็คือแปดเหรียญ แปดเหรียญบอกว่าท่านเป็นคนเก่ง ท่านเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาเจอปัญหาอะไรก็ตาม ให้ใช้ความเก่ง ให้ใช้ความอดทนเข้ามานะคะ แก้ไขปัญหาต่างๆ และปัญหาต่างๆจะจบสิ้นลงไป ส่วนไพ่ใบแรกเดทนะคะ เดทนี้นะคะ สามารถสื่อความหมายได้สองอย่างนะคะ หนึ่งก็คือ ท่านอยู่ในภาวะที่ออกงานนะคะ อยู่ในภาวะที่ตกงาน สองนะคะ ธุรกิจหรือว่าโรงงานของท่านกำลังจะยุบตัวลงนะคะ เดทตรงนี้มีความหมายทั้งดีและไม่ดี นะคะ ส่วนในแง่อีกแง่หนึ่งนะคะ อาจจะหมายถึงว่าธุรกิจที่ท่านเคยล้มเหลว ธุรกิจที่ท่านเคยผิดหวังนะคะ เคยทำให้ท่านต้องขาดทุน ตอนนี้กำลังจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าขยายด้วยสิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญแล้วก็ราชินีไม้เท้าค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ การงานของท่านนะคะ อาจารย์จะพูดในสองลักษณะนะ ลักษณะหนึ่งนะคะ ก็คือว่าท่านกำลังจะผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคต่างๆ ที่ท่านเคยเจอนะคะ เพราะว่าเดแต่ขยายด้วย สิบเหรียญ ราชินีไม้เท้า แล้วก็แปดเหรียญนะคะ อันนี้คือความเก่งความสามารถที่ท่านมีนะคะ ท่านมีประสบการณ์ ท่านมีความรู้ ท่านมีความสามารถ ทำให้ท่าน ผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะคะ แต่ในกรณีหนึ่งนะคะ ท่านเจอปัญหาอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็คือเดทกับห้าถ้วยนี่แหละ ท่านกำลังเจอปัญหา แต่ปัญหานั้นผ่านไปได้ไหม ผ่านไปได้นะคะ ด้วยว่ามีแปดเหรียญมาขยาย แปดเหรียญก็คือคนที่เก่ง คนที่มีความสามารถค่ะ ส่วนท่านที่ทำงานออฟฟิศ ทำงานรับราชการ ทำงานประจำนะคะ ท่านอาจจะหวังในหน้าที่การงาน หวังในตำแหน่งที่สูงขึ้น แต่ท่านไม่ได้ตามที่ท่านต้องการ ไม่ได้ตามเป้า ทำให้ท่านรู้สึกว่า ช่วงนี้งานของท่านไม่เป็นไปตามที่ท่านคิด ท่านเสียใจ ท่านอาจจะไม่อยากทำงาน ท่านอาจจะรู้สึกท้อแท้นะคะ อาจจากหน้าไพ่นะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ โดยภาพรวมนะคะ มีไพ่ดีขึ้นถึงสามใบนะคะ ก็บ่งบอกว่าแม้ท่านจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรใดๆก็ตาม ปัญหาอุปสรรคนั้นจะผ่านไปได้นะคะ ผ่านไปได้ด้วยความเก่งด้วยประสบการณ์ที่ท่านมีด้วยความรู้ความสามารถที่ท่านมีนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ท่านจะทำงานบริษัททำงานรับราชการงานต่างๆจะผ่านไปได้นะคะ ปัญหาต่างๆจะผ่านไปได้ค่ะ ในเรื่องการเงินล่ะคะ Queen of Swords King of Pentacles The World Five of Pentacles Four of Pentacles ถ้าในเรื่องการเงินนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่าย ระมัดระวังในเรื่องการลงทุนนะคะ ระมัดระวังในเรื่องการกู้ยืม อย่าให้ใครกู้ยืมเงินนะคะ จากหน้าไพ่อาจารย์บอกเลยว่าถ้าท่านใจอ่อนให้คนยืมเงินท่านไม่ได้คืนแน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าท่านลงทุนมากเกินไป ท่านอาจจะเจอในภาวะวิกฤตก็ได้ในอนาคตนะคะ ตอนนี้การงานการเงินของท่านดูเหมือนกับจะโอเค แต่ก็มีไพ่เตือนขึ้นมาสองใบก็คือห้าเหรียญกับสี่เหรียญนะคะ เตือนว่าให้ระมัดระวังทางด้านการเงินนะคะ อย่าใช้จ่ายมากเกินไป อย่าแล้วก็อย่าเพิ่งลงทุนนะคะ ท่านอาจจะลงอยากลงทุนอยากทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้ให้พอไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งนะคะ ส่วนนะคะส่วนบางท่านนะคะราชินีดาบนะคะราชินีดาบบางครั้งบางท่านนะคะอาจจะจำเป็นต้องใช้เงินในการดูแลในการดูแลลูกน้องดูแลบริวารนะคะท่านรู้สึกว่าท่านเหนื่อยท่านท้อเหมือนกันนะคะเพราะว่าเงินนั้นนะคะมันออกไปมากเกินไปนะคะออกไปมากเกินกว่าที่ท่านจะ รับไหวนะคะราชินีดาบแต่ท่านยังไงท่านก็ยังมีความเก่งมีความสามารถที่จะหาเงินนั้นกลับมาได้ค่ะ ในเรื่องความรักนะคะคนโสดนะคะ Judgment The Chariot Eight of Wands คนโสดนะคะ Judgment นี้เป็นไพ่ของชะตาชีวิตชะตาลิขิตนะคะท่านมีโอกาสที่จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็ Chariot หรือ Chariot นี้นะคะเป็นไพ่ของขุนศึกบางทีท่านอาจจะเจอชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษานะคะหรืออาจจะเจอกับตำตำรวจทหารอย่างนี้ก็ได้นะคะคนโสดช่วงนี้เป็นช่วงดีๆสำหรับท่านค่ะเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ที่เป็นคนโสดนะคะท่านกำลังจะมีคนดีๆเข้ามาชีวิต เข้ามาในชีวิตถ้าท่านติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาความรักความสัมพันธ์ก็จะเดินต่อไปได้อย่างราบรื่นค่ะ คนมีคู่ล่ะคะใบแรกค่ะ Nine of Cups Two of Swords The Tower ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะสำหรับคนมีคู่นะให้ระวังรักซ้อนรักมีปัญหานะคะ เก้าถ้วยคือรักซ้อนสองดาบก็คือความลังเลในการตัดสินใจว่าจะไปแบบไหนอย่างไรใบสุดท้าย Tower เป็นไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเป็นไพ่ของการเลิกราหย่าร้างค่ะเพราะฉะนั้นนะคะท่านที่มีคู่นะคะชาววันจันทร์ให้ระวังรักซ้อนรักที่จะ มีปัญหารักที่จะมีมือที่สามเข้ามานะคะท่านก็พยายามเจรจาหรือว่าพยายามไกล่เกลี่ยพยายามใช้ความอดทนเพื่อที่จะสานต่อความรักที่ท่านเคยมีต่อกันให้อยู่ต่อไปได้นะคะแต่จากหน้าไพ่นะคะ มีโอกาสที่จะเลิกราหย่าร้างเยอะมากค่ะสูงนะคะถือว่าโอกาสที่จะเดินจากกันสูงค่ะ ต่อไปค่ะในเรื่องสุขภาพค่ะ Page of Swords สุขภาพนะคะเด็กถือดาบให้ระวังความดันนะคะ ความดันความดันสูงความดันต่ำนี้นะคะแล้วก็การเจ็บปวดเจ็บปวดตามกล้ามเนื้อนะคะก็เป็นปวดแข้งปวดขาธรรมดานี่แหละแล้วก็ความดันถือว่าให้ระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษค่ะโชคลาภค่ะ Six of Pentacles โชคลาภนะคะชาววันจันทร์ท่านมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจากคนที่ท่านติดต่อด้วยในตอนนี้นะคะและนอกจากนี้นะคะในโชคลาภทางเรื่องเสี่ยงๆท่านก็จะมีโอกาสได้เหมือนกันนะคะแต่หกเหรียญก็ยังเป็นเหรียญที่ยังเป็นจำนวนน้อยๆอยู่นะคะถ้าท่านจะเสี่ยงหรือว่าอะไรก็ตามก็ให้ ระมัดระวังอย่าเยอะมากเกินไปนะคะเพราะยังไม่ใช่ไพ่ใหญ่นะคะเป็นไพ่เล็กๆแต่บอกเลยว่าท่านมีโชคมีลาภค่ะ ชาววันจันทร์คะอาจารย์สรุปโดยภาพรวมนะคะการงานนะคะการงานก็อยู่ในภาวะที่กำลังจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้นะคะ ปัญหาที่ท่านเคยมีปัญหาที่ท่านเคยเจอนะคะตอนนี้กำลังจะผ่านไปได้บางท่านงานของท่านกำลังจะเจริญก้าวหน้านะคะกำลังจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะส่วนท่านที่ตกงานนะคะออกจากงานในช่วงนี้นะคะให้ใช้ความอดทนให้ใช้ความขยันแล้วท่านก็จะได้งานดีตามที่ท่านต้องการค่ะการเงินก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะอย่าใช้จ่ายมากเกินไปแม้ว่าท่านอาจจะมีเงินอดีตเคยมีเงินหรือปัจจุบันก็ยังมีเงินอยู่แต่ไพ่ก็เตือนว่าให้ใช้แบบระมัดระวังนะคะความรักคนโสดมีคนเข้ามาค่ะส่วนคนที่มีคู่แล้วให้ระมัดระวังมือที่สามนะคะ ชาววันจันทร์คะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะส่วนท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ